สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ
สวัสดีค่ะรับมาพบกันแล้วกับรายการดีๆกับเราสองคนนะคะรายการระเบียงใต้ค่ะ
ครับ นำเสนอเรื่องราวของความเป็นภาคใต้
ค่ะ
ทุกจังหวัดที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของภาคใต้เราออกมาเสนอทางรายการนี้ส่วนมากเลยเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน ปัจจุบันทันด่วนกันยัง
ค่ะ
ต่อรือต่อเรื่องหรือว่าวันมารื่นนี้กันยัง
ในอดีตยังมา
มังน้อยๆ
<laughs> ค่ะและก็สามารถติดตามเราทั้งสองคนได้นะคะทุกวันฮัทก็คือสามารถแลซดๆได้ทางเลข11ค่ะกดทีวีดิจิทัลเลข11แล้วก็ติดตามได้ทาง Facebook Fanpage ทีวีสงขลาค่ะพิมพ์ภาษาไทยว่าทีวีสงขลาก็จะพบกับเราสองคนแล้วก็ผู้ร่วมในรายการด้วย
แรกว่าชาวศิลปินตายคนหนึ่ง
ค่ะพันผือคะ
เชื่อสุดรักอักษรทองรุ่นเดียวกับเชษทองมงคลทองนั่นแหละ
เขาเด่นในเพลงอะไรคะ
อัมพาค่ายตัว
ลองเปลือบ้าง
เจออัมพาอยู่หน้าโฮเทลไม่อยากจะร้องไม่เพราะเจออัมพาอยู่หน้าโฮเทล
อ๋อ <laughs> ถึงเพลงอะไรเลย
<laughs> ไอ้หนุ่มเรืออวน
ไอ้หนุ่มเรืออวนหน้านวลน้องคงแนงหน้าอาอาอาพะเนี่ยเนาะ
มัน นั่นแหละตอนฉบับสุดรักอักษรทองเสียชีวิตที่ทุ่งใหญ่
อ๋อ อืม อืม
นครศรีธรรมราชแต่ว่าบ้านเนี่ย แทนอยู่ที่พระแสงสุราษฎร์ธานี
อืมค่ะอันนี้ก็บอกกล่าวกัน เราสู้กันฟัง
ครับ
สำหรับวงการลูกทุ่ง
ลูกทุ่งภาคใต้
ค่ะถึงวันนี้มีอะไรมานำเสนอในรายการบ้างคะพี่บ่าว
วันนี้นำเรื่องราวของ การรวมมือรวมใจของพี่น้องประชาชนในการจัดสร้างศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ค่ะ อืม อยากรู้จังว่าอยู่ที่ไหนอะไรเป็นปรือ
อยากจะรู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดียวใจแหละ
เดี๋ยวใจใช่ไหมคะ
เดียวใจแน่เพื่อกันมาแล้ว
<laughs> ประธานจัดสร้างก็มาอยู่กับเราแล้ว
ครับ
ค่ะแต่ว่าช่วงนี้ไปแลสปอตดีๆจากทางรายการกันก่อนค่ะ
เชิญครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเชิญเที่ยวงานมหกรรมสินค้าและวิชาการเกษตรครั้งที่ 2 วันที่ 30 มิถุนายน ถึง 2 กรกฎาคม 2566 ณ สวนสาธารณะเมืองสงขลา พบกับกิจกรรมด้านการเกษตร อาทิ นิทรรศการสงขลามหานครการเกษตร นิทรรศการด้านดิน พืช สัตว์ และประมง นิทรรศการด้านความมั่นคงทางอาหาร นิทรรศการการท่องเที่ยวเชิงเกษตรและชุมชน การจัดแสดงและจำหน่ายสินค้า การเสวนาวิชาการเกษตร การแสดงดนตรี และการประกวดธิดาเกษตร อย่าลืม 30 มิถุนายน ถึง 2 กรกฎาคมนี้ มาพบกันที่สวนสาธารณะเมืองสงขลา
กิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้บ้านเรา
ค่ะ
นำเสนอผ่านหน้าจอเจ้าสวย
<laughs>
น้องการ
ค่ะ ถึงอ่ะนุ่มล้อชงมาแล้วก็ต้องไปแบบนี้ใช่ไหมคะ
เออเอา
บางอยู่คนมัดอย่ามาหรือว่าบางบ่าวเสื้อลายค่ะเหล็กเดียวใจพี่บ่าวก็บอกไว้แล้วนะคะว่าวันนี้มีเรื่องเล่าดีๆในเรื่องของการ
เอาเข้าไป
มาบอกกล่าวกันในเรื่องของการรวมบุญ
การสร้างทำสร้างส่วนรวมในสังคม
ได้ไหม สมเด็จ ค่ะก็วันนี้ค่ะมีทางประธานจัดสร้างและก็ท่านนายอำเภออยู่กับเราแล้วขอแนะนำที่นางติดกำลังการเลยนะคะคุณอุบลวรรณเมงช่วยค่ะประธานจัดสร้างศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะสวัสดีค่
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ ค่ะอีกหนึ่งท่าน
และก็ทานในอำเภอสิงหนครเนาะ
ค่ะ ท่าน
กฤษชัยผู้ชุน
กฤษชัย ปู่ชุนค่ะในอำเภอสิงหนครสวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านครับ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องว่าแคบมากผักเดียวเล็กเดียว
รถติดอยู่หน้าบิ๊ก
<laughs>
ภารกิจไล่อย่างค่ะท่านนายอำเภออย่างนุ่ม
ซี อย่างนมอย่างแนนถึงแรกเดียวรถติดปรากฏว่าต้องเครถเครื่องรับจ้างมา
วันนั้นเลย <laughs> ค่ะก่อนอื่นเลยก็อยากให้คุณอุบลวรรณค่ะในฐานะประธานจัดสร้างนะได้บอกกล่าวกับเราสักนิดนึงค่ะว่าที่มาที่ไปของการจัดสร้างศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินรวมถึงรูปหล่อที่ตั้งอยู่ตรงนี้ค่ะมีความเป็นมาเป็นไปพันผือมัง
ครับ
ค่ะก็สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทางบ้านหนองการแล้วก็บางบาวนะคะวันนี้ก็ยินดีนะคะที่ได้มาประชาสัมพันธ์ในเรื่องโครงการสร้างศาลและพระบรมรูปพระเจ้าตากสิน
ค่ะ
ณวัดสุวรรณคีรีนะคะแต่ถามถึงเรื่องของความเป็นมาเนี่ยมันก็เป็นมานานแล้วนะคะ <laughs> เป็นมานานแล้วต้องแต่
<laughs> ค่ะ
2555 นะคะตอนนั้นก็เริ่มที่จะศึกษาเรื่องประวัติของสมเด็จเจ้าตากสินนะคะจากการอ่าน
ค่ะ
พงศาวดารเมืองสงขลาหลายๆแลมนะคะ
ครับ
ค่ะรวมถึงพงศาวดารของนครศรีธรรมราช ด้วยนะคะว่าสมเด็จเจ้าตากสินท่านเคยยก ทัพมาก็คือมาตั้งทัพที่ทุ่งบ่อเตยบ้านแหลมซน
อืม
อันเป็นที่ตั้งของวัดสุวรรณคีรีในปัจจุบันเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งคิดว่าในเวลานั้นเนี่ย น้อยคนนะคะคนสงขลาเองเนี่ยน้อยคนที่จะทราบว่าพระเจ้าตากสินเนี่ยเคยเสด็จมาที่วัด สุวรรณคีรีบริเวณนั้นถึงตัวเองก็แปลกใจเหมือนกัน
อืมค่ะ ค่ะ
นะรู้สึกเอ๊ะอยากให้คนสงขลาได้รู้จังเลยอยากให้ทุกหน่วยงานทุกองค์กรคนสงขลาได้ภูมิใจนะคะว่าเมืองสงขลาเนี่ยเป็น เมืองเทพกษัตริย์ นะคะท่านเสด็จมาเป็นพระองค์แรกเลยสำหรับพื้นที่ของเมืองสงขลาค่ะ
อื ม ค่ะ ค่ะ ก็คือเหมือนในภาพที่เราได้เห็นเนี่ยค่ะก็คือมันเป็นประวัติ
ครับ
คร่าวๆประวัติย่อๆใช่ไหมคะที่พี่อุบลวรรณได้เรียบเรียงมาเล่าสู่ให้เราฟังว่ามีที่มาที่ไปเป็นปรือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตอนนั้นสมเด็จเจ้าตากสินท่านก็ โดยแม่ทัพนะคะเจ้าพระยาจักรีแขกเจ้าพระยาพิชัยราชานะคะตอนที่ทันตีเมืองนครแล้วเนี่ยตามที่เราเรียนกันหน้าเนาะเจ้าเมืองนครยอมสวามิภักดิ์
มีการคืนครูเม็ดแล้ว
ใช่ใช่สวามิภักดิ์แต่ตอนนั้นเราไม่รู้เลยว่าจริงๆเนี่ยเจ้านครนี้มาที่เมืองสงขลาค่ะ
<laughs> อืมค่ะ
นี้มาที่สงขลาถึงพอเจ้านครนี้มาไปพึงเจ้าเมืองตานีพระเจ้าตากท่านก็ไม่ยอมนะคะโดยความกล้าหาญโดยความเสียสละของพระองค์ท่านทำให้ก่อนมาเรือนะคะน้องการบางบ่าวมาเรือพายนี่ค่ะ
ค่ะ
นนท์น่ะไม่แหละก่อน
มาเรือมหาพิชัยส่วนนาว่าพ้นกันเชียง28นาย
อื
อันนี้เขาระบุไว้อย่างชัดเจนนะคะท่านก็มาเรือเจอพายุด้วยค่ะเรือแตกที่บางทะลุที่ประจวบคีรีขันธ์แต่ท่านก็ไม่ย่อท้อมาจนถึงเมืองนครค่ะพอตีเมืองนครได้เนี่ยปรากฏว่าเจ้านครสู้ไม่ได้
ม ค่ะ อืม
ก็เลยหนีมาสงขลาซึ่งถ้าท่านบอกว่าเหนื่อยแล้วไม่ยากมาก ก็เราปัดนี้ เราก็คงไม่อยู่ปันนี้นะคะท่านก็ไม่ท่านก็กล้าหาญก็เลยเสด็จตามลงมาก็ตั้งทัพที่ถุงบ่อเตยบ้านแหลมซนแหละค่ะ
อื ม อืม
ตอนนั้นกำลังพลสักเท่าไหร่ได้แต่พูดถึง
มื้อนายค่ะมื้อนาย
มาเรือทั้งหมดนะครับ
มาเรือทั้งหมดเลยค่ะ ค่ะก็
ไม่มีถนนไงพี่บ่าวเมื่อกี้แกบอกแล้วว่าไม่มีถนน
มันไม่มีถนนมาทางเรือ
เครื่องบินก็
มาแต่
ตอนนั้นที่
ไม่
<laughs>
ท่านเสด็จมาเมืองสงขลานะคะเดือน 11ค่ะ
ค่ะ
เดือน11ปีฉลู
อืม
2312ซึ่งตอนนั้นก็หน้าฝนนะคิดแรกหน้าฝนยังมาทางเรือแต่เพราะว่าท่านมีภารกิจจะต้องเสด็จไปที่เขมรลาวไงคะต้องพิชิตศึกที่โน่นก็เลยต
อืม อื้
องมาพอมาแล้วตั้งทัพที่นั่นเลยค่ะ
ม ค่ะ
ถึงเจ้านครนี้ไปนู่นท่านก็ให้เจ้าพญาจักรีตามไป
อืม
ที่เมืองเทพญาตานีบอกให้ส่งตัวมาก็เลยส่งตัวมาเฝ้าพระเจ้าตากที่นครที่สงขลาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ถึงเลยเป็นเรื่องของที่ว่าพระเจ้าตากยอมสวามิ เจ้าเมืองนครยอมสวามิภักดิ์นั่นค่ะท่านก็ประทับอยู่ที่นี่ประมาณ1 เดือนจัดราชการเมืองสงขลาเมืองพัทลุง
ก็คือเททีว่าเราจะจัดสร้าง
เรียบร้อย ใช่ค่ะ
เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตรงนั้นก็จะมีซี่วัดนะคะเมื่อก่อนเมืองเก่าก็อยู่ฝั่งนู้น
อืม ค่ะ
มีวัดสุวรรณคีรีบ่อสับศิลวันนาวาดแล้วก็ภูผาเบิกค่ะ
คีรี ค่ะซีวัดนี้ก็คือถือว่าเป็นวัดสำคัญสำคัญของสิงหนครใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็นวัดสำคัญ ค่ะค่ะค่ะซึ่งพอท่านเสด็จมาตอนนั้นแล้วเนี่ยนะคะท่านก็ตั้งนายโยมก่อนนะคะให้เป็นเจ้าเมืองสงขลา
ค่ะ อ
ครับ
แล้วก็
ืม
หลวง ท่าน เยียงแซ่เฮ้าค่ะ
อืม
ท่านก็เข้าเฝ้าขอเป็นนายก่อนหลังนอกกอซีเกาะห้าก็เลยได้เป็น
ค่ะ
ภายหลังก็2318นะคะหลังจากนั้น6 ปี หลังจากได้เป็นนายก่อนหลังนอกแล้วก็ได้เป็น เจ้าเมืองสงขลาค่ะหลวงสุวรรณคีรีสมบัติค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นประวัติข่าวๆ
ก็คือเจ้าเมืองตอนตระกูลณสงขลาค่ะค่ะ
อ่าค่ะประวัติข่าวๆของการจัดสร้างในรอบนี้ด้วยค่ะ
จัดสร้าง
ครับ
ไปที่ จะเรียกว่าพอเมืองสิงหนครได้ไหม
เป็นนายอำเภอ
ท่านนายอำเภอ
<laughs> ค่ะ ท่านนายอำเภอในภาพรวมเมื่อกี้ก็คือเราก็มีต้องดูแลในทางซี่วัดอยู่แล้วใช่ไหมคะอยู่ในเขต การปกครองของเราตรงนี้ท่านนายอำเภอมองว่าการที่เราจะดูแลแล้วก็ให้เป็นสิ่งที่เป็นโบราณสถานที่มีความสำคัญแล้วก็มีคนรู้จักปนีไปเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ในส่วนของการที่เราจะสร้างเขาเรียกอะไรจิตสำนึกนะครับของประชาชนในการที่จะได้รับรู้นะครับถึงความสำคัญนะครับตรงเนี้ย ไล่ผักสวนนะครับตอนนี้เป็นที่น่ายินดีโดยเฉพาะกระแสของการผลักดันเมืองสงขลาสู่มรดกโลก
ค่ะ
นะครับซึ่งไล่ภาคีเครือข่ายเนี่ยได้ช่วยกัน นะครับก็ข้อยกตัวอย่างนะครับที่สำคัญเลยก็คือใน ปีที่ผ่านมานะครับ2565เนี่ยได้มีคณะจาก ICOMOS นะครับหรือสภาการสถาปัตยกรรมระหว่างประเทศเนี่ยได้ตรวจเยี่ยมพื้นที่นะครับโดยเฉพาะพื้นที่หัวเขาสิงหนครนะครับก็จะมีการตรวจเยี่ยมในส่วนของป้อมปืนต่างๆนะครับป้อมปืนนะครับและจุดที่2นะครับก็คือจุดที่เป็นที่ตั้งของวัดสุวรรณคีรี
อืมค่ะ อืม
นะครับซึ่งจะมีความพิเศษก็คือว่าอย่างที่พี่บุญวันในน้ำเรียนเนี่ยวัดสุวรรณคีรีเนี่ย บริเวณนั้นก็คือบ่อเตยนะครับเป็นบริเวณที่ถือได้ว่าเป็นเมืองเก่าสงขลาระยะที่2นะครับก่อนที่จะย้ายข้ามฟากไปตรง
ค่ะ อื ม อีกฝั่งนู้น
บ่อยาง เขาจะเรียกว่าตรงนี้เป็นแหลมส้นนะครับสงขลาแหลมส้น
อืม ค่ะ
นะครับก่อนที่จะย้ายข้ามไปฉะนั้นเนี่ยในความพิเศษก็คือถ้าเราเนี่ยได้มีโอกาสไปเที่ยววัดสุวรรณคีรีเนี่ยหรือว่าไปเยี่ยมชมเนี่ย จะมีวัดเรียงรายติดกันอยู่แบบติดกันเลยสี่วัด
รั้วติดกันเลยหรือว่ารั้วเดียวกันอ๋อ
ไม่มีรั้วเลยไม่มีรั้ว ท่านจะเดินถึงกันหมดจนท่านไม่คิดว่าอยู่คนละวัด
อื ม
นะครับก็จะมีวัดสุวรรณคีรีนะครับแล้วก็ผ่านไปเป็นวัดบ่อสับนะครับวัดศรีวรรณวาสนะครับแล้วก็วัดภูผาเบิก
อ๋อค่ะ
มันอยู่
นะครับ
อืม
ติดกันทั้งปีกัน
อยู่ติดกันทั้งเพจนบางที่ขนาดผมไปเดินผมยังไม่รู้เลยว่าข้ามเขตวัดกันตอนไหน
ตกลงอยู่เอามาวัดนี้แล้วเรา
ใช่ครับไม่รู้จะข้ามเขตวัดกันตอนไหน
อืมค่ะ
ซึ่งในแต่ละวัดเนี่ยก็จะมีความพิเศษความสำคัญอยู่เช่นตัวอย่างเนี่ยในของวัดสุวรรณคีรีเนี่ย
ค่ะ อันนี้วัดมุมสูงนี่มองออกใช่ไหมคะ
วัดสุวรรณคีรีเนี่ยครับเราก็จะเห็นว่าถ้าเกิด
ค่ะ
เข้าไปด้านในเนี่ยจะมีในส่วนของภาพวาดจิตรกรรมฝาผนัง
ค่ะ
ซึ่งเราจะไม่ค่อยเจอลักษณะเนี่ยตามวัดทั่วไปเพราะว่าชายช่างเนี่ยมาจากกรุงเทพนะครับในการวาด
อืม ค่ะ
นะครับจะมีเรื่องราวของในเรื่องของชาดกพุทธชาติทั้งหลายอยู่
อื
นะครับซึ่งมีความสวยงามมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในตรงเนี้ย
ม
วัดสุวรรณคีรีเนี่ยเป็นวัดที่อำเภอนะครับจะรวมกับจังหวัดในการจัดกิจกรรมต่างๆที่สำคัญทางศาสนา
ค่ะ
นะครับเช่นการสวดมนต์ถวายพระกำลังใจนะครับให้กับพระองค์พาที่ผ่านมาก็ได้จัดกันที่นี่
อืม ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่ามันเราถือว่าเป็นที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับมีมนต์ขลัง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเนื่องจากต้องนำเรียนตรงๆพระเจ้าตากเนี่ยได้มา ตั้งทับผักทับไว้ตรงเนี้ย
อืม
ทั้งสิ้นเนี่ยเกือบ4 เดือน
อื
นะครับประมาณ
ม
1-4 เดือน
ค่ะ
ครับตามที่จารึกเลยเนี่ยตรงเนี้ยท่านก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยเป็น ที่มาของสุวรรณคีรีที่จะเป็นคล้ายๆหินเขาที่งอกออกมาชาวบ้านเขาก็เลยเอาในส่วนของทองไปทานะครับให้มันสมกับชื่อว่าสุวรรณคีรีนะครับอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ อืมเข้าทอง
ครับก็คือภูเขาทองนั่นเอง
อืม
นะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับอย่างที่ผมก็เดี๋ยวต้องนำเรียนย้อนลบเองนิดนึง
ค่ะ
นะครับคณะจากผู้แทนของอีโคโมสเนี่ยถึงเป็นผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศเนี่ยทั้งสิงคโปร์และอินโดนีเซียเนี่ย
ครับ
ก็ลองเล็งเห็นแล้วว่า ของเราเนี่ยมีความสำคัญมาก นะครับในเรื่องของคุณค่าทางประวัติศาสตร์
ค่ะ
นะครับในเรื่องของความสวยงามด้านสถาปัตยกรรมนะครับที่มันจะมีความแปลกความงดงาม
อืม
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเฉพาะวัดสุวรรณคีรีเองเนี่ยก็จะมีหอระฆังที่มีการผสมผสานระหว่างงานสถาปัตยกรรมของทางจีนแล้วก็ยุโรปรวมกัน
อืม อื มค่ะ
นะครับมีบันไดนาคนะครับมีหลายส่วนตรงนี้ครับซึ่งทำให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเนี่ยท่านเจษฎาจิตรัตน์เนี่ยท่าน
อา
พร้อมเต็มทีนะครับที่จะผลักดันเรื่องของการสร้าง ศาลพระเจ้าตากพร้อมด้วยรูปหล่อตรงนี้ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
โดยจุดประสงค์นี่ก็คือการทำให้มันเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่
อืมค่ะ
ครับ
นะครับเพื่อที่จะได้เข้ามาในการไม่ได้เที่ยวอย่างเดียวเที่ยวเสร็จก็ต้องมีความรู้นะครับโดยเนี่ยผีบนวันเนี่ยอยู่แทบทุกวันนะครับจะคอยให้ความรู้นักท่องเที่ยว
อา <laughs> เป็นไกด์ได้เลยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยนะพี่บ่าว
เห็น รูปหล่อที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
งามมากเลย
อืมอันนี้ถ้าเหมือนสมมุติ
ค่ะ
อืม
ว่า ใครที่มีความสนใจต้องการที่จะได้รูปหล่อนี้ต้องพันผือคะพี่บนวันต้องสมทบทุนยังไงหรือว่าต้องรวมทำบุญแบบไหนคะถึงจะได้รูปหล่อนี้มา
ค่ะ ค่ะรูปหล่อองค์นี้นะคะ ปั้นโดยประติมากรนะคะคือพันโทนพดลสุวรรณสมบัติค่ะ
ค่ะ อืม
ท่าน จบศิลปากรค่ะเป็นอดีตข้าราชการบำนาญ
ค่ะ
กองช่างสิบหมู่กรมศิลปากรค่ะ
ค่ะ
ซึ่งท่านก็ปั้นองค์ที่เป็น
ครับ
ตอนแบบที่พระราชวังเดิมนะคะซึ่งเราจะเห็น ในธนบัตรนี่เป็นแรงบันดาลใจเหมือนกันนะคะเนี่ยในธนบัตร
ค่ะ
ที่เป็นที่กองทัพเรือนะคะก็คือฝีมือพันโทนพดล
ค่ะ
องค์นี้เป็นองค์แรกค่ะ
อืม
ครับ
อืม
ซึ่งที่วัดสุวรรณคีรีนี่ท่านอาจารย์ปั้นเป็นองค์ที่สองตอนนี้อาจารย์เองก็มีอายุจะ80
อืม
ปีแล้วค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้
ก็
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะในการจัดสร้าง
ที่กำลังจะล้อแล้วค่ะสำหรับพระบรมรูปเนี่ยจะล้อในเดือนหน้านะคะ
อืม ค่ะ
อ๋อ
ค่ะแล้วก็สำหรับผู้ที่ ทำบุญเนื่องจากว่าเป็นสำริดนะคะมีความสวยงามทีนี้ผู้ที่บริจาค100,000
ค่ะ ค่ะ
บาทนะคะ
อืม
ก็จะได้สลักชื่อตระกูล
ค่ะ
แล้วแต่ว่าเราจะสลักยังไงนะคะไว้ในศาลพระเจ้าตาก
ครับ
อา
ลงบนหินศิลาเลยเพียงมันจะอยู่
อืมค่ะ
ชั่วฟ้าดินสลายเลยนะคะน้องการบางบาไม่หายไปไหนค่ะแล้วก็จะได้รับพระบรมรูปขนาด16
ไม่หายไปไหนเลยใช่ไหมคะ ค่ะ
นิ้วนะคะแล้วก็รวมถึงได้หนังสือรับรอง
อืม
จากประติมากรค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็มีตอกเลข เรียบร้อยนะคะค่ะสุด
อ่าค่ะอันนั้นก็คือ
ไปจาก
บริจาคหรือว่า
100,000 ค่ะ
100,000 บาทและถ้าในองค์นี้ก็คือในจำนวน
บริจาค 35,000 บาทค่ะค่ะ
ค่ะซึ่งถ้าสมมติว่าเป็นองค์กรหรือว่าเป็นหน่วยงานก็คือสามารถที่จะเหลียไร
ก็ได้รวบรวมกันได้
รวมกันได้แล้วก็มาตั้งไว้ที่กองกลางอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ มาตั้งไว้ที่กองกลางสำหรับบูชานะคะในหน่วยงาน
ตอนนี้เหลือ เยอะเลยไหมคะ
ก็ทำไม่เยอะนะคะค่ะค่ะก็ยังเหลืออยู่ค่ะค่ะ
อืม
ในส่วนของทางอำเภอ ได้สนับสนุนงบประมาณ หรือว่าอะไรบางเรื่องนี้ครับ
ครับในส่วนของอำเภอนะครับโดยที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยได้มอบหมายให้อำเภอ
ครับ
นะครับเป็นเจ้าภาพหลักในการที่จะระดมทุนสนับสนุนตรงนี้นะครับเฉพาะในส่วนที่เราจะทอดผ้าป่าสามัคคีกันในวันที่25เนี่ย
ค่ะ
25 ค่ะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยตั้งใจว่าอย่างน้อยเนี่ย งบประมาณที่จะได้จากการประชาสัมพันธ์
อืม
นะครับจากการเรียรัย นะครับในส่วนที่จังหวัดรวมกับอำเภอเป็นเจ้าภาพเนี่ย
ค่ะ
ไม่ต่ำกว่า400,000 บาท นะครับโดยเฉพาะในส่วนอำเภอศรีนครเนี่ยอำเภอเดียวเนี่ยช่วยสมทบทุนอีก100,000
อืม
บาทเลย
อืม
นะครับเพื่อจะได้เป็นการรวมบุญรวมกุศลแล้วก็เพื่อให้ภารกิจเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปโดยดีครับ
ค่ะถ้าอยากจะถามผิวบนวันหลังนิดนึงตอนนี้เรารู้แล้วแหละว่าสถานที่จัดสร้างนั้นอยู่ที่บริเวณวัดสุวรรณคีรีตอนนี้อะค่ะ
ปัสสาวะคีรีค่ะ
ความเขาเรียกอะไร
คืบหน้าแล้ว
คืบหน้า
ความคืบหน้าของการจัดสร้างตัวอาคารเองสร้างเองอะค่ะไปถึงไหนล่ะคะแล้วก็เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ศาล
ค่ะแล้วก็วางศิลาฤกษ์เดือน วันที่11เดือน11พ.ศ. 2564นะคะ
ค่ะ
จนมาถึงบัดนี้ก็18เดือน
อืม
นะคะ18เดือนการก่อสร้างเนี่ย ประมาณ 50% แล้วค่ะ
ค่ะ
งานโครงสร้างทั้งหมดนะคะแล้วก็
ครับ
กำลังขึ้น โครงหลังคา
อืม
เนี่ยขึ้นแล้วเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันที่ ทอดผ้าป่าค่ะก็จะได้เห็นการมุงกระเบื้องนะคะก็เลยอยากเชิญชวนให้ไปทอดผ้าป่ากันวันที่25เพื่อจะได้เห็นศาลที่สมบูรณ์ขึ้นค่ะค่ะ
ค่ะ อืม
นี่คือศาลฉบับที่สมบูรณ์ที่อยู่
อืม
เมื่อเสร็จแล้วค่ะ
ในภาพ
อ
ตอนนี้ศาลเนี่ยืนะคะมันจะเป็นสามตอนตอนบนสุดเนี่ยค่ะเป็น
ม
หอพระเป็นที่ประทับเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปค่ะ
อ๋อค่ะ
เป็นพระยอดธงทรงเครื่องยางปักใต้ ปางมารวิชัยจะประทับอยู่เหนือพระเศียรของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะส่วนชั้นที่สองก็เป็นพระเจ้าตากองค์ยืนเนี่ยค่ะจะประทับอยู่
ค่ะ อืม ค่ะ
องค์ใหญ่นะคะสูงเมตร98เมตร 98เซนองค์ใหญ่เลยส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วก็รื้อ
อืม ค่ะ
หอประวัติของพระเจ้าตากสินค่ะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะแล้วถ้าแรงถึงว่าตอนเนี้ยเหมือนที่คุณอุบลวรรณบอกว่าวันที่25นี้จะถอดผ้าป่าใช่ไหมคะโดยมีท่านผู้ว่าเป็นประธานองค์ผ้าป่าถึงเสร็จจากวันนี้แล้วหลังจากนั้นยังคงมีการรับบริจาคต่อเนื่องไหมคะถ้าคนที่สนใจอยากจะบริจาคหรือว่าอยากจะไปเที่ยวชมที่สถานที่ก่อสร้างสามารถไปได้ไหมแล้วก็บริจาคได้ที่ไหนบ้าง
ค่ะ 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 ที่วัดก็จะมีห้องพระราชประวัติถึงเรารับบริจาคนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็จะเป็นการเขียนแผ่นทองนะคะ
อืม
การ
ค่ะ
เขียนแผ่นทองเนี่ยให้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะตรงนี้ก็จะเป็นพระราชปณิธาน
อ๋อ ค่ะ
ขออนุญาตอ่านสักนิดได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ อันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตาก
ค่ะ
ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา
อืม
ถวายแผ่นดินเป็นพุทธบูชาแด่พระศาสดาสมณพุทธโคดมให้อยู่ยงคงถ้วน 5,000 ปีสมณพราหมณ์ชีปฏิบัติให้พอสมสมถวิปัสสนาพ่อชื่นชมถวายบังคมรอยบาทพระศาสดา
อืม
คิดถึงพ่อพ่ออยู่ คู่กับเจ้า ชาติของเราอยู่คู่พระศาสนาพระพุทธศาสนาอยู่ยงคู่องค์กษัตราพระศาสดาฝากไว้ให้คู่กันค่ะสำหรับ ผู้ที่รวมบุญนั้นนะคะ
ค่ะ
ครับ
ตามจิตศรัทธาเลยค่ะเขียนแผ่นทองซึ่งแผ่นทองนี้เราจะรวบรวมไปล้อ พระบรมรูปองค์ใหญ่
อืมที่ว่าจะประดิษฐานไว้ที่ศาลใช่ไหมคะ
ค่ะ ไว้ที่ศาลชายค่ะแต่ก็อีกส่วนหนึ่งก็คือกระเบื้องนะคะคนที่ไปที่วัดช่วงนี้จะทำบุญกระเบื้องกันเยอะเลยค่ะค่ะ
อืมค่ะ
สำหรับมุงหลังคาค่ะ
อืม
นอกเหนือจากเสี้ยววัดนั่นนะ
<laughs>
เสี้ยววัดที่ตั้งเรียงกันอยู่แล้ว สถานที่ตรงอื่นผมก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันในส่วนของสิงหนครผมอยากให้นายอำเภอนำเสนอ
ครับ ในส่วนของอำเภอสิงหนคร นะครับตรงนี้เฉพาะเอาได้ง่ายๆเลยส่วนของหัวเขาแดง
ค่ะ
นะครับหัวเขาแดงเรามีสถานที่สำคัญนะครับเชิงประวัติศาสตร์เนี่ยเยอะมากนะครับจุดแรกเลยที่อยากจะให้พวกเราเนี่ยได้ไปเยี่ยมชมนะครับมันจะต่อเนื่องกันได้2จุดนะครับก็คือเจดีย์วัดเข้าน้อย
ค่ะ
นะครับเจดีย์วัดเข้าน้อยเนี่ยอายุไม่ต่ำกว่า1,000 ปี นะครับสาเหตุที่เราทราบว่าอายุไม่ต่ำกว่า1,000
อืม
ปีก็คือมีการเปรียบเทียบนะครับแล้วก็ค้นพบหลักฐานชิ้นหนึ่งเรียกว่าจันทศาลา นะครับซึ่งเป็นเอกสารที่มันไม่ใช่เอกสารมันเป็น
ครับ
โบราณวัตถุที่มีความรวมสมัยกับสมัยศรีวิชัย นะครับอันเนี้ยอยู่ที่ตำบลหัวเขานะครับ แล้วก็อยู่หลังวัดหัวเขานะครับ
อืม
อีกจุดหนึ่งนะครับก็ถ้าเกิดใครขับรถขับลาผ่านไปเนี่ย บริเวณแยกนะครับสามแยกที่มันจะลงแพ
ค่ะ
ได้บริเวณแคๆกันนะครับมันจะมีป้อมกาว
อืม
ป้อมกาวนี่เป็นป้อมที่น่าจะมีถือได้ว่ามีความสมบูรณ์ที่สุดแล้ว
ครับ
นะครับเพราะว่า เมืองสิงหนครเนี่ยแต่เดิมเนี่ยถือได้ว่าเป็นเมืองแห่งป้อมปราการ
ค่ะ
เพราะว่าว่างที่จะสมัยก่อนในว่างกรุงศรีอยุธยาเนี่ยจะมาตี
อืม
สิงหนครแตกเนี่ยต้องตีอยู่ 2-3 ครั้ง นะครับไม่ใช่ว่าตีง่ายๆเนื่องจากมีความสมบูรณ์ของป้อมปราการเนี่ย 20-30 จุด
ปอมแข็งแรง
ป้อมแข็งแรงเลยไม่สามารถตีได้จากทางทะเล
อืม ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้ามีเวลานะครับจุด2จุดนี้จะเป็นจุดที่ค่อนข้างเข้าถึงง่ายถ้ามีเวลานะครับก็จะมีเส้นทางนะครับระหว่างป้อมแปด นะครับป้อมแปดเนี่ยก็คือป้อมที่จะอยู่บริเวณหัวเข้าทางเลี้ยวก่อนลงแพ ถ้าฉันขึ้นไปป้อมแปดเนี่ยฉันจะได้เห็นวิวนะครับของปากอ่าว
อืม
songkhla เนี่ยทั้งหมดจะเห็นเกาะนู่เกาะแมว
อืม
นะครับเห็นบริเวณหัวพญานาคทางซ้ายซึ่งข้างขวาก็จะเห็นบริเวณฐานเรือน้ำลึก
ค่ะ
นะครับเป็นจุดชมวิวที่ท่านเสียเวลาเดินประมาณ10 นาทีท่านจะเจอกับสิ่งที่คุ้มค่านะครับแล้วก็ถ้ามีเวลามากกว่านั้นนะครับ
<chuckles>
ขึ้นไปอีกประมาณ20 นาที
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นเจดีย์องค์ขาวองค์ดำอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม ต้องเดินเท้าใช่ไหมคะ
ต้องเดินเท้าครับก็คือต้องพิสูจน์แรงใจกันนิดนึงนะครับก็จะเป็นป้อมองค์ขาวองค์ดำนะครับเป็นสัญลักษณ์ของ
ค่ะ
ชัยชนะ
อื
นะครับที่
ม
อยุธยา
ค่ะ
ได้
ครับ
มีเนื้อเมือง songkhla เดิม
ถือว่าเป็นสองพี่น้องใช่ไหมคะ
ใช่ครับเจดีย์องค์ขาวองค์ดำนี่สองพี่น้อง
อืม
พอลงมาเสร็จปุ๊บมันก็จะมีป้อมอีกนะครับก็จะมีป้อม6อีกนะครับแล้วก็ลงมามีป้อม5ไม่ได้ค่าอีกแต่ว่าทางลงเนี่ยจะเป็นบันได นะครับแต่ตอนขึ้นจะเป็นถนน
อืมไม่เหนื่อยเหมือนตอนขึ้น
ครับตอนขึ้นท่านก็จะได้เจอกับป้อมไล่ๆแบบ นะครับซึ่งตรงเนี้ยถือว่าเป็น โบราณสถาน นะครับที่ว่าลูกหลานในสิงหนครเนี่ยหลัก
อืม
แล้วก็ห่วงแหนมาครับ
อืมค่ะถ้างั้นเดี๋ยว
อยากแนะนำอีกสักแห่งหนึ่งนะคะ
ครับ
คือศาลเจ้าเมือง
ค่ะ
อ่า
ค่ะค่ะเดี๋ยวเพื่อ
ที่ตรงไหนนะคะ
จะ
ลังปตท
หลัง ไม่ค่ะ
บาง รักปตท
ไม่ค่ะหลังวัดภูผาเบิกค่ะค่ะ
อ๋อสุสานเจ้าเมืองรังวัดภูผาเบิก
อ๋อครับ
วัดสุวรรณคีรีบ่อซับสิริวรรณาวาสภูผาเบิก
เบิก
ค่ะ
นะคะ
จะมีสุสาน
ซึ่งกรมศิลปากรดูแลอยู่เพราะฉะนั้น
อืม
จะเป็นที่ ฟังของเจ้าเมืองสงขลาตั้งแต่
อืม
คนที่หนึ่งเลยค่ะ
ค่ะถือได้ว่าสิงหนครเนี่ย
ค่ะ แบบจีนนะคะค่ะ
มีประวัติศาสตร์มากมายเลยให้เราได้ค้นหานะพี่เบานะก็คือเด็กๆรุ่นหลังรุ่นหลังนังเนี่ยสามารถที่จะไปศึกษาประวัติศาสตร์ได้เลยเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักเดียวใจก่อนค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกันช่วงท้ายของรายการค่ะ
นี่อะไรที่สมบูรณ์สมบูรณ์เลย ใช่ อืม
ได้ของนากามุระไม่ตรงกรอบครับ
ใครส่งอะไรมาเนี่ย เฮ้ย นี่มันเว็บพนันออนไลน์นี่หว่า กดเข้าไปดีกว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ติดหนี้พนันออนไลน์ชีวิตดับสูญติดพนันหนัก
เฮ้ยไม่นะ นี่มันอะไรกัน ทำไมทำไม
จนหมดตัว ชีวิตพังเพราะพนันออนไลน์
ทำไมแบบนี้ไม่ ไม่นะ เฮ้ย ไม่กดเข้าไปดีกว่า
มีสติรู้เท่าทันสื่อ ใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์นะคะ
รับมาเลยแค่ปฏินาอำเภอเวลาอีมดแล้ว
ค่ะในฐานะนายอำเภอค่ะเมื่อกี้บอกว่ามีของดีเยอะแยะมากมายเลยการเป็นเจ้าบ้านที่ดีแล้วก็รวมไปถึงการที่เราจะเตรียมพร้อมที่จะเมื่อสร้างซานแซต
ครับ
จะดูแลยังไงคะ
ครับ ในส่วนของการเตรียมการต้อนรับนะครับ อย่างที่เราทราบกันดีแล้วบริเวณ ตรงนั้นเนี่ยนะครับเรามีการเขาเรียกว่าใช้ การดึงชุมชนมามีส่วนรวม
ค่ะ
นะครับเวลาเราจัดงานจัดกิจกรรมเนี่ยเราจะเห็นน้องๆนะครับจากโรงเรียนวอซับนะครับเข้าร่วมกิจกรรมนะครับโดยการเป็นมัคคุเทศก์น้อย นะครับเป็นมัคคุเทศก์น้อยคอยดูแลคอยให้ข้อมูลกับนักท่องเที่ยว
อืม
นะครับแล้วก็ส่วนอื่นๆเนี่ยเราก็ยังมีภาควิชาการต่างๆนะครับที่คอยให้ข้อมูลอยู่ซึ่งก็จะมีกิจกรรมมุ่นไปมุ่นมาตลอดถ้าท่านสังเกตดูเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะมีเครือข่ายอาจารย์ทั้งหลายนะครับจากทางโดยเฉพาะ
ครับ
ภาคีสงขลาสู่มรดกโลกนะครับหรือว่าโรงสีแดงเนี่ย
ค่ะ
อืม
จะมีคนที่คอยที่ให้ข้อมูลกับพวกเรานะครับคอยต้อนรับพวกเรานะครับและผมเชื่อว่าคนสิงหานุเคราะห์ทุกคนนะครับยินดี
อืม
ที่จะต้อนรับนะครับทั้งในฐานะของนักท่องเที่ยว
ครับ
ฐานะของคนที่มาแสวงบุญนะครับหรือว่าผู้ชื่นชอบทางประวัติศาสตร์หรือธรรมชาตินะครับอำเภอสิงหนครยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปเท ประธาน
ประธานจัดสร้างค่ะเชิญชวนได้เลยค่ะมาสมทบทุนบริจาค
ค่ะ ค่ะก็ ในวันที่ 25 มิถุนายนวันอาทิตย์นี้วันอาทิตย์ที่
ครับ
25 นะคะก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะไปรวมกันทอดผ้าป่าสามัคคีที่วัดสุวรรณคีรีนะคะในเวลา
ค่ะ
13.30 น.ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะนายเจษฎาจิตรัตน์ท่านจะเป็นประธานองค์พระป่าค่ะเพื่อเป็นการแสดงความ กตัญญู ต่อบูรพกษัตริย์ของเรานะคะแล้วก็เพื่อพระบุญญาธิการแล้วก็ท่านจะได้ประทับอยู่เป็นขวัญกำลังใจ
ค่ะ
ของพวกเราชาวใต้ชาวสงขลาแล้วก็คนไทยนะคะวันนี้เราหมดกำลังใจก็ได้ไป กราบไปไหว้พระเจ้าตากเลยว่าพระเจ้าตากต่อสู้มามากกว่าเรา <laughs> นะคะค่ะก็เชิญชวนไปขอกำลังใจค่ะ
ไปขอกำลังใจใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะค่ะอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งดีๆที่จะเกิด
ค่ะ
ครับ
ขึ้นในบ้านเรานะคะในที่จะเกิดที่สิงหนครก็ไม่ไกลไม่ไกลกับหาดใหญ่นะพี่เบานะ
ครับ แค่ข้ามผ่านก็ย่อไป
ข้ามแพไปนิดเดียว
ข้ามแพไปก็ถึงเลย
นิดเดียวเอง
ค่ะ
ถ้าเกิดมาจากบ่อย่างอ่ะลงแพ
ค่ะ
ลงแพ
แป๊บเดียว
อืม
ค่ะนั่งเรือหางยาวก็ได้ค่ะน้อง
แต่ถ้าเกิด นั่งเรือยาว
หนังเรือ
บ่าว
ก็ได้
ข้ามฟากก็ได้ใช่
ใช่
แต่ว่าเขานะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
นั่นคือจุดหมายปลายทางของท่านผู้ชมที่จะเจอกันในวันที่25
ค่ะ
มิถุนายนเวลาไม่เลยมาทำการนี้
แมทแล้วค่ะอย่าลืมนะคะ25
<laughs>
ครับ
มิถุนายนนี้ค่ะเวลา บ่ายโมงครึ่ง นะคะ เชิญไปทำบุญทอดผ้าป่ากันมากๆนะคะรวม
ครับ
อะไรนะเชิญชาวไทยรวมใจสร้างศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชขอบารมีกอบกู้บ้านเมือง
ครับ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ พี่อุบลวรรณเมงช่วยนะคะประธานจัดสร้างศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและก็ท่านนายอำเภอกฤษชัยผู้ชนนะคะที่มาให้ข้อมูลแล้วก็เรื่องราวดีๆของสิงหนครในเราฟังวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะผู้ชมค่ะ
วันนี้เวลาแมทแล้วนะคะพบกันไหมลาวต่อวันฮัทนาจะเป็นเรื่องไรคอยติดตามค่ะวันนี้เวลาหมดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ